สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง บอร์ดเกม คฤหาสน์วิปลาสนะครับ Second Edition อันนี้จะเป็นฉบับแปลไทยนะครับ โดยสยามบอร์ดเกมนะครับ แล้วก็มี book เกมนะฮะ อันนี้เขาก็จะบอกเลยว่าเกมที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกที่เต็มไปด้วยเรื่องลี้ลับ สืบสวนคดีผิดพิศวงสุดสยองขวัญสำหรับผู้ที่เล่นสำหรับผู้เล่น หนึ่งถึงห้า คนเท่านั้น ต้องใช้แอปฟรีเนื่อเพื่อประกอบการเล่นด้วยนะ Arkham Horror นะครับโอ้โหดูหน้ากล่องก็สุดอลังการแล้วนะครับ กล่องก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลย ก่อนอื่นเลยเราไปดูด้านอื่นๆของกล่องกันก่อนนะปึ๊บพอพลิกมาด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเหมือนหน้าปกข้างหน้าแหละ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกับมีภาพอาร์ตนะครับ รูปบนกระดาน แล้วก็เมื่อประตูแง้มเปิดก็จะเป็นบทบทนำนะครับ เมื่อประตูแง้มเปิดใต้เงามืดอะไรบลาบลาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีบ่งบอกว่าอะไรยังไงนะครับสำหรับเด็กกี่ขวบยังไง แล้วก็จะบอกด้วยว่ามี minifigure พลาสติกทั้งหมด สามสิบสอง ตัว โอ้ เยอะเชียวนะ สามสิบสอง ตัวนี่ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะบอกอยู่ในนี้ เราไปดูด้านต่อไป ด้านข้างอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร ส่วนด้านล่างของกล่องก็จะเป็นเขาก็จะบอกเหมือนเป็นรูปคนถืออะไรตะเกียงแล้วก็มีพลั่วทำอะไรสักอย่างนี้ครับ ดูด้านบนของกล่อง ด้านบนของกล่องก็จะเป็นตัวร้ายนะ เป็นปลาหมึกคาเคนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เลยครับ ก็ต้องไปลองดูกันข้างใน โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า กรีดกล่องหนามากครับ กระดาษมันอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อน โอเค แกะซีลเรียบร้อยแล้ว ผมอึ๊บแกะดูข้างในปั๊บโอเค พอเราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ข้างในก็จะเจอ rulebook ก่อนเลยหรือเปล่า กติกาการเล่นนะครับ ก็คือ rulebook นั่นเองดูคร่าวๆนะครับ rulebook เล่มไม่หนานะครับ art book ก็สวยเลยทีเดียว เล่มไม่หนาบางๆเลยไม่กี่แผ่นเองนะแสดงว่าน่าจะเล่นง่ายอยู่ Rulebook ก็ประมาณนี้ เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ต่อไปคู่มืออ้างอิงกติกานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ทำไมถึงเป็นคู่มืออ้างอิงกติกา อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลอง เอ่อ มันคืออะไรอะวิธีใช้คู่มืออ้างอิง อันนี้เป็นกติกา ก็ต้องไปลองศึกษาดูนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ก็ต้องลองหามาเล่นสักชุดหนึ่งแล้วกัน โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอกับ แผ่น กระดาษนี้นะครับ น่าจะเป็นกันรอย แบ่งชั้นมานะครับ แล้วก็จะเจอ นี่เลยอยู่ในซอง มันคืออะไรอะ เป็นไทนะครับ เป็นกระดาน แล้วก็มีพวกโทเค็นอะไรพวกนี้อยู่ในนี้ ทั้งหมดเลย หนักมาก หนาขนาดนี้เลย นะครับ โอ้ ใช้ได้เลย ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เก้า เลย ต่อไปก็จะเป็น miniature วู้ตัวเบ้อเร่อเลยอะ miniature ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ได้มาถึงสองตัวเลยนะ เออ แล้วก็ miniature พวกตัวเล็กๆต่างๆเนี่ย อีก เป็นถุงเลยอะ มาดูตัว miniature ของเขานะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็ ก็ถือว่าเล็กอยู่แหละ <laughs> โอเค ความคมก็ ไม่ถือว่าไม่ถือว่าคมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ โอเคในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะใส่มาเป็นถุงแบบนี้นะ น่าจะใส่เป็นแพ็กเกจอะไรมา อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย งูคองกอยเลย มีคาวมีปีกด้วย โอ้ โอเค ก็อยู่ในนี้นะครับ ต่อไปในกล่องมีอะไรอีก นี่จะน่าจะเป็นฐานของเขานะ ฐานเบสของเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยอะ เออ เป็นพลาสติกแบบนี้เลยนะ ตัวเล็กตัวใหญ่อะไรก็เอาไปใส่กัน ให้มันดูสวยงามนะครับ ต่อไป ก็จะเป็น ลูกเต๋า ลูกเต๋าของเขาเนี่ยจะมาเป็น ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ จะมาเป็น แบบนี้ อ่า เป็นกี่เหลี่ยมก็ไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูก แต่ว่ามันเป็น เหลี่ยมๆแล้วกัน เป็นลูกเต๋าเหลี่ยมๆนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์อะไรเนี่ย ดาว ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลองไปอ่านกติกาดูนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นอะไรอ่ะ การ์ด โอ้เขาใส่มาอย่างนี้เลยเหรอ ร้ายมากเลยอะ นี่ก็จะแปลไทยทั้งหมดนะครับการ์ดการ์ดก็จะ อะไรแบบนี้บาดเจ็บเล็กน้อยแผลภายนอกทั่วไปแสดงผลทันทีอะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็ลองศึกษากันดูนะครับอันนี้แค่มาแกะกล่องให้ดูเฉยๆส่วนอันนี้น่าจะเป็นการ์ดตัวละครนะครับการ์ดตัวละครแต่ละตัว หรือเปล่านะก็จะมีบอกนะครับว่าตัวละครตัวนี้ชื่ออะไร ชื่อ อากาธาเครนนัก โปรจิตวิทยา มีค่าอะไรต่างๆก็ศึกษาเอานั่นเองนะครับ ต่อไปสุดท้ายน่าจะท้ายสุดหรือเปล่า ก็เป็นการ์ดเหมือนกันแต่อันนี้เป็นการ์ดอะไรอะ มันเป็นการ์ดอะไรก็ไม่รู้แหละนะผมก็ยังไม่ได้อ่านคู่มืออะไรเลย แต่ก็มีการ์ดสองอย่างนะเพื่อนๆก็ลอง ดูนะครับหลังจากนั้น ข้างในกล่องมีอะไรอีกไหมข้างในกล่องก็จะเป็น เหมือนกระดาษอาร์ตที่เป็นรูปปราสาทแบบนี้นะครับ อยู่ในกล่อง ซึ่ง ข้างในไม่มีอะไร นะครับทำมาให้มันหนักเล่นๆเฉยๆ นะฮะ แต่ก็ถือโดยรวมว่าพื้นที่กล่องเนี่ยใหญ่ใหญ่ใช้ได้แต่ กระเปลืองพื้นที่ด้านข้างเนี่ยไอ้พวกไอ้ตัวเนี้ยไปค่อนข้างเยอะเลย นะครับ โอเคภายในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับจะมีการ์ดตัวละครมีลูกเต๋า มีการ์ดอะไรก็ไม่รู้อะที่เป็นเข็มขัดนะการ์ด น่าจะเป็นการ์ดติดตัวป่ะที่อยู่ในซองกระเป๋า แล้วก็เป็นการ์ดเนื้อเรื่องนะอ่า มี ฐานสำหรับวาง figure อ่าพวก figure ที่ตัวเล็กๆต่างๆนะครับ ผมว่าน่าจะ การ์ด figure ฮีโร่น่าจะอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่า figure ฮีโร่อะผมผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวไหน figure ฮีโร่อะ ตัวนี้มั้ง น่าจะตัวเล็กก็จิ๊ดเดียวเองนะ โอเค อ่าต่อไปแต่ผมชอบนี่มากเลยอะตัวตัวร้ายอะ โอ้โหมันตัวใหญ่อลังการ จริงๆเลยอะโอ้โห เนี่ยโอ้โหถ้าถ้ามาเทียบกันระหว่าง อ่ะตัวเนี้ย คนละเรื่องเลยนะอ่ะดูด้านข้าง โอ้โห คุณก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่า ยังไงอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงการเล่นอะไรต่างๆนะครับก็แค่ลองมาแกะให้ดูนะครับอ่ะต่อไป จะมาดู ตัวแผ่นบอร์ดกันมั่ง ก็จะเป็นท้ายต่างๆบ่งบอก อย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้ เพื่อนสนใจก็ลองไปหา มาสักชุดหนึ่งนะครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ